ชาวลัคนาราศีมังกร กับดวงชะตาในปี สองห้าหกเก้า ปีม้าไฟที่หลอมแล้วเป็นทองเงินกองเต็มบ้าน ดวงชะตาในปี สองห้าหกเก้า จะเป็นอย่างไรตั้งใจฟังให้ดีแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามซินแสหมิงไว้ในทุกๆช่องทางและทุกๆช่องทางของ Bright ที วี คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวเรื่องของดวงชะตาโชคชะตาซึ่งเสิร์ฟมาให้คุณ แล้วทางโซเชียลมีเดียนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรในปี สองห้าหกเก้า ปีที่ดาวพฤหัสเองนั้นเล็งลัคนาราศีของคุณ แล้วก็มีอยู่หลายๆช่วงที่ดาว สี่ห้า ดวงไปกองกันอยู่ในเรือนการงาน จึงเป็นปีแห่งความสำเร็จความรุ่งเรืองปีที่ตัวคุณเองนั้นได้ก้าวขยับตัวเองปีแห่งการเปลี่ยนแปลงขยับโยกย้ายแล้วดีกว่าเดิม มกราคมอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหน่อยบริหารการเงินให้ดีกุมภามีนาการงานจะมีความสำเร็จ มีช่องทางใหม่ๆที่เอื้อให้คุณเองนั้นได้หยิบจับเอาโชคดีเป็นกำไรกำไรกลับมา เมษายนนะครับอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องกระตือรือร้นกับการทำงานหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบตัวพฤษภามิถุนาช่วงนั้นการงานดีมากๆกรกฎาสิงหางานจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็มีความสำเร็จดีกันยาตุลาปัญหาจุกจิกจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองและพฤศจิกาธันวานั้น มีข่าวดีในเรื่องของการงานมีคนให้การสนับสนุนใครที่จะขยับ พาตัวเองไปสู่ สิ่งใหม่ๆในเรื่องของงานก็มักจะนำพาเอาความสำเร็จลาภผลที่ดีมาให้ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในปี สองห้าหกเก้า นั้นผมได้เกริ่นไปแล้วว่า ดาวพฤหัสทรงคุณเป็นมหาอุดเล็งลัคนาราศีของคุณ นอกจากได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วยังได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์พระตาฮินดูชั้นสูงที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค ดาวใดที่เป็นเกษตราธิบดีหรือเป็นมหาอุดแล้วอยู่ในภพหนึ่ง สี่ เจ็ดหรือสิบกับลัคนาก็ได้ปัญจมหาบุรุษโยค เช่นชาวลัคนาราศีมังกรที่พฤหัสเล็งลักเป็นมหาอุดก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยค มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ ถ้าเป็นพื้นฐานดวงหมายถึงความมั่นคงความสำเร็จและเป็นบุคคลที่โชคดีถ้าเป็นดวงจรแบบนี้ก็จะนำพาเอาความสำเร็จความรุ่งเรืองความปิติความแฮปปี้เงินทองมาให้ อย่างไรก็ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มีความโดดเด่นอยู่ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความรัก ดาวพฤหัสไปครองอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนความรัก partner หุ้นส่วนคู่ครอง คนโสดมีโอกาสพบคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะนำพากันไปในทิศทางที่ดีมอบสิ่งที่ดีให้ซึ่งกันและกันให้เจริญรุ่งเรืองกันทั้งคู่ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่น่าจะมีคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่หรือเขาคบกับเราแล้วเราคบกับเขาแล้วมีความรู้สึกสบายใจ รักครั้งนี้อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนักแต่มีความรู้สึกมั่นใจมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการที่มีคนรักหรือแฟนหรือใครที่คอย support คอยแนะนำให้คุณในทิศทางที่ดี แต่อย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องบอกคือคนที่เข้ามานั้นเป็นคนที่ดีตามคุณภาพของดาวพฤหัสที่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ถ้าใครที่เข้ามาแล้วผิดจากนี้ไม่ใช่คนดีดูแล้วมีเลสไนดูแล้วแม่งเดาไม่ถูกว่ามึงเป็นคนอย่างไรคนอย่างนี้เลี่ยงเลยพยายามอย่าไปคบ ดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาของแท้ต้องเป็นคนดีเท่านั้นที่คบแล้วคุณสบายใจนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาว ลัคนาราศีมังกร ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาในปี สองห้าหกเก้า ปีม้าไฟที่หลอมแล้วเป็นทองเงินกองเต็มบ้านขอให้โชคดีสวัสดีครับ